five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
Plantae ไฟว์ Plant Protein อร่อยลีนโปรตีนสูงกว่าจากพืชห้าชนิดแลคโตสฟรีปราศจากกลูเตนไม่เติมน้ำตาล สวัสดีครับ five minutes นะครับเรายังอยู่กับหนังสือของ Dave Trott นะฮะ วันนี้จะเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่การแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวนะครับหรือว่า Winter Olympics นะครับ ในปี สองพันสอง ครับมี นักกีฬาคนหนึ่งนะเป็นนักกีฬา สเก็ตนะ speed skater นะครับชื่อว่าสตีเวน แบรดเบอรีนะครับ สตีเวน แบรดเบอรีเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของประเทศออสเตรเลียนะฮะ ทีนี้ โอลิมปิกฤดูหนาวนะครับออสเตรเลียไม่ได้หนาว ขนาดนั้นนะครับก็ ไอ้กีฬาพวกนี้ก็ไม่ได้ฮิตมากเทียบกับ ฝั่งประเทศที่อยู่ซีกโลกเหนือ นะครับก็ทีมนักกีฬาก็ไม่ได้ expect ว่าจะได้เหรียญอะไรกันเยอะแยะนะฮะ แถมการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยสตีเวน แบรดเบอรีเนี่ยนะครับก็ต้องแข่งกับ นักสเก็ตที่ต้องบอกว่าเร็วที่สุดในโลกนะฮะ มีตั้งแต่ World Champion จากรัสเซียนะแชมป์โลกจากรัสเซียนะครับแล้วก็มีมือหนึ่งของจีน นะฮะแล้วก็มีอีกสองคนจากอเมริกาแคนาดาซึ่งเก่งหมดเลยทั้งสี่คนนี้นะครับแล้วก็แบรดเบอรีจากออสเตรเลียเนี่ย นอกจากจะช้ากว่าคนอื่นแล้วเนี่ยในเวลาเนี่ยนะฮะก็ยังอายุเยอะที่สุดด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้เนี่ย แทบไม่มีโอกาสชนะนะฮะ ทีนี้ วันแข่งก็มาถึงเนี่ยนะครับเขาก็คุยกับโค้ชโค้ชเขาเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆได้แค่เหรียญทองแดงนี่ก็หรูมากนะเพราะว่า สำหรับสำหรับประเทศที่ไม่ได้แบบมีกีฬาฤดูหนาวเยอะๆเนี่ยเหรียญทองแดงก็ถือว่าหรูมากแล้ว นะครับแล้วโค้ชก็เลยแนะนำกลยุทธ์ให้กับเขาบอกว่าเนี่ยที่เหลืออีกสี่ทีมอะ อเมริกาจีนรัสเซียแคนาดาเนี่ยยังไงทุกคนก็อยากได้เหรียญทองแน่ๆสี่คนนั้นเพราะฉะนั้นเขาจะต่อสู้กันเพื่อเหรียญทองนะ เเราเนี่ยนะเราก็คือทีมของออสเตรเลียเนี่ยนะครับ ก็ คือตอนเล่นน่ะให้สเก็ตตามหลังไปเพราะว่ามันมีโอกาสมากเลยที่พวกนั้นเนี่ยสู้กันเสร็จแล้วเนี่ยจะ ทำคนอื่นล้มนะฮะจะไปทำไปชนคนอื่นล้มทำถูก disqualify ออกอะไรเงี้ยเราก็แค่รอให้พวกนั้นแข่งกัน ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเข้า ที่สามก็ได้ขอแค่เป็นหนึ่งในสามก็พอแล้วอารมณ์ประมาณแบบตาอยู่ประมาณนั้นนะครับ พอคุยกลยุทธ์กันแบบนี้เนี่ยพอเขาแข่งจริงนะฮะก็ก็แข่งไปปกติสี่คนนั้นก็คือไล่บี้กันอยู่กลุ่มข้างหน้านะฮะ เอ่อแบรดเบอรี่เนี่ยตามหลังอยู่ประมาณสิบห้าเมตร นะฮะพอเข้าโค้งสุดท้ายเหลือระยะสักห้าสิบเมตรเนี่ยนะครับ เอ่อนักกีฬาจากรัสเซียนะฮะ ที่เป็นแชมป์โลกเนี่ยนะครับ ก็ล้มฮะ ล้มปุ๊บเนี่ยเนื่องจากมันอยู่ใกล้กันมากๆใช่ไหมทุกคนเนี่ยนะล้มปุ๊บไปเกี่ยวนักกีฬาจากอเมริกาแคนาดาแล้วก็จีนเนี่ยล้มไปด้วยหมดเลยเป็นพรวนฮะแบรดเบอรี่ซึ่งไม่ได้เข้าไปอยู่กับพวกเขาเพราะว่าตามหลังอยู่สิบห้าเมตรเนี่ยก็เลยหลบไอ้ขบวนที่ล้มเนี่ยแล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง นะครับสตีเฟนแบรดเบอรี่เนี่ยเป็นนักกีฬาคนแรกจาก ซีกโลกใต้นะฮะ ที่ได้เหรียญทอง ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว นะ คือกลยุทธ์นี้มันเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากก็คือว่า เรา ให้คนอื่นเขาเล่นเพื่อให้เราชนะนะฮะ ในแวดวงธุรกิจเนี่ยมีแบบนี้เยอะมากเคสหนึ่งที่เดฟทรอตยกมาแล้วอันนี้ผมก็เคยเห็นแล้วตั้งแต่ตอนสมัยผมยังอายุน้อยๆเนี่ยนะครับก็คือเคสของ Avis สมัยก่อนเนี่ยบริษัทเช่ารถใหญ่ๆมันมีสองเจ้าที่ใหญ่จริงๆนี่สมัยก่อนนี่คือย้อนหลังเอาไปสามสิบปีนะครับก็คือ Hertz กับ Avis Hertz เป็นสีเหลือง Avis เป็นสีแดงนะครับ Hertz เนี่ยจะใหญ่ที่สุดจะไปที่ไหนก็จะมีแต่ของ Hertz นี่นะครับ Avis ก็เป็นที่สองนะ Avis ก็เลยบอกมีแคมเปญอันหนึ่งซึ่งดังมากๆนะครับผมเชื่อว่าคนรุ่นผมเนี่ยน่าจำแคมเปญนี้ได้ชื่อว่า we are only number two we we try harder นะฮะ we try harder คำว่า we try harder คือเราจะพยายามให้มากกว่านี้อีกเนี่ยเพราะเรารู้ว่าเราเป็นที่สองเนี่ยนะโอ้แคมเปญนี้มัน impact มามัน impact ถึง ขวัญกำลังใจของพนักงานของเบอร์หนึ่งก็คือ Hertz ด้วยนะครับจนในที่สุดเนี่ย Hertz ซึ่งเป็นผู้นำตลาดเนี่ยต้องออกแคมเปญมาที่ชื่อว่า for years Avis has been telling you Hertz is number one now we are going to tell you why นะฮะก็คือ หลายปีมาแล้วที่ Avis บอกว่าเอ่อ Hertz เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยเราก็จะบอกคุณเองว่าทำไมนะครับ แคมเปญนี้ อาจจะดีกับพนักงานของ Hertz แต่สำหรับสาธารณชนแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้คำว่า Avis ซึ่งมันอยู่ในแคมเปญของ Hertz ด้วยเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นการโฆษณาให้มันยิ่งทำให้ชื่อของ Avis มันติดอยู่ในใจของลูกค้ามากขึ้นไปอีกเนี่ยนะครับ Avis ฉลาดมากเพราะว่า Avis เนี่ยบังคับให้ Hertz ต้องโฆษณาให้พวกเขา นะฮะ มีอีกอันหนึ่งก็โด่งดังระดับโลกเหมือนกันนี่คือ the Pepsi Challenge นะฮะมันมีคล้ายๆกับโฆษณาหนึ่งออกมาที่บอกว่า คนที่ ดื่มพวกเครื่องดื่มเนี่ยโคลาเนี่ยนะครับชอบเป๊ปซี่มากกว่าโค้ก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดในสิบคนชอบเป๊ปซี่มากกว่าโค้ก นะฮะ โค้กเนี่ย ถึงขั้นต้องเปลี่ยนสูตรนะตอนนั้นถ้าใครจำได้นะครับแล้วในวันที่โค้กเปลี่ยนสูตรนั่นนะฮะ เป็นวันที่พนักงานของเป๊ปซี่ทั้งบริษัทเนี่ย ได้หยุด นะฮะ ได้หยุดก็เพราะว่า อันเนี้ย เป็นสิ่งที่โค้กโฆษณาให้กับเป๊ปซี่นั่นเองเรื่องนี้นานมากแล้วนะหลายสิบปีแล้วนะครับ น่าสนใจนะฮะทั้งสามเรื่องที่เล่าเนี่ยมันมันทำให้บอกว่าจริงๆเส้นทางสู่สิ่งที่เราต้องการหรือว่าชัยชนะเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ทางเดียวแล้วมันไม่ใช่ทางตรงๆแบบที่เราคิดเสมอไปด้วยนะครับนโปเลียนเคยกล่าวไว้ว่า never interrupt your opponent when he's making a mistake ตอนที่ คู่แข่ง ของคุณกำลังทำผิดพลาดเนี่ยอย่าเพิ่งไปขัดเขานะนโปเลียนได้กล่าวไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
Plantae five Plant Protein.